เราไปแล้วชม
จู่ๆทุกคนก็หายไปหมดเลยอะ
เขาก็แบบไปอยู่ที่อื่นนะใช่ไหม
ฉันเผลอทำอะไรเข้าอีกแล้วเหรอ
จะว่าทำไมเขาอยู่ในคลิปแล้วเนี่ยกับเราอีกนะทุกคน
นี่ไม่ใช่ความผิดของนายนะเอาเป็นว่าไปรวมตัวกับอายาเสะโมโมะก่อนเขาจะดีกว่าแต่ความมืด
ก็สองคลิปนี้เป็นสองคลิปที่แบบว่าสนุกมากๆเลยชม คือได้ของที่แบบโคตรเยอะอะก็ดีใจชม ตอน ฟังนะว่าเขาจะมาก็ต้องปีหน้าเลย ลองใครที่ ดูคลิปแบบมาดูคลิปเดียว ก็ฝากกดไลค์กำลังใจให้เราหน่อยนะ กำลังใจให้ ให้ตัวให้กับตัวเองหน่อยกำลังใจการที่จะ ลงไปแล้ว แบบนี้แบบประจำนี้ของเราก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะไม่ครับเปิดก็ขยับประมาณบอกนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะอ่าบ๊ายบายไม่ใช่ ซึ่งไหนๆคุณจะไม่ เขาก็ไว้อะไรไปงั้นแหละ ไม่จริงเราก็ไม่ได้จะมาอะไรกับ บ้าบออะไรที่นี่นะ เราแค่จะทำให้คุณเห็นว่าเราแคร์
พูดอีกก็ถูกอีกแหละ
เดี๋ยวก่อน จะขอข้างเกียร์นะ ชิ ชิ โอ้ยแพ้ซะ ไว้เตรียมจะเล่นนะครับต่อไปอาจจะไม่พอใจแล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็น สนุกสนุกของพวกเรามาใหม่ชมโอ้ยอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วไอ้กิ้ว ขึ้นมาอีกแล้วเหรอแก ก็ก็นี่ฮะตัวตายอ่ะ โอ้ตุ๊กปีนโอ้สองตัวเลยอ่ะ อืมอืมอืมขาขึ้นขาขึ้น เรียบร้อย อย่าลงกับไพ่ผมพอใจแล้ว ทุกคนที่ได้มา หลนเฉย what the เกมมาจากตอนไหนวะ ขึ้นมาขึ้นมาเจ็บอ่ะ อืมแย่ว่ะหล่นผ่าน อืมโหหล่นได้ไงวะแค่นี้
ไม่ได้มีดีแค่พลังอย่างเดียวแล้ว แบบนี้โกงไปมะโจมตีระยะไกลแบบ
โอเคเรามาตัดไม้ เราจะทำเป็นสองพานะให้หมดเลย อืมเป็นพาร์ท ไว้อะไรอะไว้อะไรสอง ตอน ก็สอง part นะ ลง เทียบแล้วก็จะเป็นไปตอน ไม่ใช่สนุกมัน ดอกไม้ค่ะแต่ไม่ก็เพียงหมา ซุปเปอร์คาร์รู้ค่ะ นี้ค่ะ
ไม่งั้นล่ะก็
ก็ประมาณ
ระวังจะเนื้อไม่หอมเอานะเจ้าค่ะ
เราสามารถเล่นกับหัวหน้ากันแบบ แล้วก็แล้วก็ เราอย่าปล่อยเขาอยู่กับเพื่อนเราก็อย่าปล่อยเขาอยู่กับเพื่อน
ยายอายาเสะโมโมะตัวเหม็นจงเล็งที่ขาของมันซะแล้วก็อย่าลืมเรียกดิฉันว่าหัวหน้าด้วยเจ้าค่ะเรื่องมากจังเว้ยยายเบือไอรา
เขาเหนื่อยค่ะเขาไม่ได้หรอก โอ้เบ็ดไม่มีช่วงเดียว เราจะเติมก่อนนะคะแค่นี้ภารกิจเราก็เสร็จ แค่นั้นไม่งั้นเราปิดมาก่อน จะไปคลิป
ไม่ยอมเรียกดิฉันว่าหัวหน้ายังไงล่ะเจ้าค่ะ ของหัวหน้า ดีๆนะเจ้าค่ะ
ไม่นอนเฝ้า โอ้ยมันไม่มีมันไม่มีนั่นอะไม่มี ชีที่มีชีที่เรียกว่าฐานเลยอะ รู้สึกว่าตาหินหน่อยหนักมากแบบ
ไงล่ะอายาเสะโมโมะนี่แหละคือท่วงท่าของหัวหน้า
เราขุดดิน
หัวหน้าหัวหน้าผู้ชนะ
เดี๋ยวนะ โอ้ที่เกิดต้องไม่เลย ไม่ค่ะไม่ได้อ่าตายตายแน่ โอ้ยปฏิบัติตามภารกิจให้เสร็จก่อน อย่าเพิ่งคิดจ้า โอ้ยแพ้แพ้
เอาเรื่องนี่ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเจ้าค่ะ สู้ไว้ เจอ เอาไป เยี่ยมมากเจ้าค่ะ ในที่สุดก็ถึงตาดิฉัน อะไรกันเนี่ย สุดท้ายก็เกิดเพราะนักรบสาวผู้เก่งกาจ และนี่ มาเลย
ได้เป็ดไวนะ ได้โคตรไหวนะชมได้สิถ้าโคตรแบบโคตรไหวนะก็จะประมาณนี้ก่อนนะ
บ้านช่วยให้ยิ้ม
อะไรก็ได้อ่ะ
สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ช้าอยู่เนี่ย อู้อู้อู้ตายเอือดแต่ในนี่ทีนะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
ทีนั่นเนี่ยถ้าเกิดไว้ใจ
มันยังอยู่ตรงนั้น
ทีทีที
ถึงตัวจะโปร่งใสจนมองไม่เห็นก็
อืม อืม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  อืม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 
แต่ฉันมีแค่เศษฝุ่นผงนะ
นวดเข้าตอนนี้นวดนวดนวด สับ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  เอือดตายหาพอดี โอ้ มืดขนาดที่พี่ก็ได้ ใช่ โอเค ใช่จะจะมีประมาณนี้ชมตอนแรก มาตอนแรกก็จะตาย โอ้ย ขอดีเลยกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะคลิป สั้นหน่อยแต่เพราะว่า คือเบ็ดจะหมดแล้วจำแล้วอย่างก็คือแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนถ้า พอใจกับ ที่สอนอะ
ขอร้องอย่างหนึ่งนะ
บ๊ายบาย
ตัวฉันก็แล้วกัน
บ๊
ใจร้ายหน้าหล่อคนนี้ใจดำสุดๆภายนอกก็หน้าตาดูดีแต่ภายในนั้นชอบเหยียดชาวบ้านไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนึงอะ
ายบาย